สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว การต่อสู้ครั้งต่อไปจะเป็นของจริง บูจบการแข่งก็ได้เดินออกมาจากสนามแข่ง หลังเดินออกมา ไฟได้แสดงความยินดีกับชัยชนะ บูกล่าวการแข่งในวันนี้มันเพิ่งจะเริ่มต้น และไฟก็พูดวันนี้ฉันจะเลี้ยงนายเอง อัตราต่อรองของนายกับ ยานมันทำให้ฉันได้เงินเยอะ แล้วทั้งสองคนก็ได้ไปร้านอาหาร ที่ร้านอาหารจะมีที่ให้ปลากัดของลูกค้าได้มากินอาหาร โดยจะเป็นโหลพิเศษที่อยู่ตามโต๊ะของลูกค้า สงครามกับอมตะ ได้ลงไปในโหล มีเมนูบูกับไฟที่กำลังอ่านเมนูได้เห็นเมนูของปลากัดลายแดงหนอนแดง และเพื่อไม่ให้เป็นการรบกวนลูกค้า เมนูของปลากัดจะไม่ส่งกลิ่นด้วยการทำพิเศษ ไฟได้สั่งหนอนแดงให้ปลากัดของเธอ บูก็เช่นกัน แล้วก็ สั่งอาหาร ตามปกติโดยที่เพื่อนของไฟได้แอบตามมาดู และคิดว่าไฟพาบูมาเดทแล้วถ่ายรูปลง กลุ่มเพื่อนว่าไฟนางมีแฟนแล้ว ทั้งวันไฟก็ได้พูดคุยถึงเรื่องของนักสู้ปลากัด บูสงสัยว่าทำไมนางถึงอยากเป็นนักสู้ปลากัด แล้วนางก็เล่าอย่างเปิดเผยว่าที่ไฟอยากเป็นนักสู้ปลากัดก็เพราะว่า แม่ฉันก็เป็นนักสู้ปลากัดเหมือนกัน นายคงไม่รู้จักแต่เธอเก่งนะ แต่แม่ฉันจากไปแล้วเพราะอุบัติเหตุ และเหมือนนางจะเศร้าใจบูจึงชวนคุยเรื่องอื่น วันนี้เธอคงชนะพนันใช่ไหม แล้วมองไปที่นางไฟไฟก็พูด ฉันน่าจะแทงมากกว่านี้ ได้11เอง ฉันลงไป1อัตราต่อรองของนายห่างมากเลย ผู้หญิงเกือบทั้งห้องมองว่านายอ่อนแอ กูก็คิดในใจฉัน ยังคิดว่าตัวเองก็ต้องแพ้เลย แล้ววันนี้ผ่านไป วันต่อมาห้องของบูก็เรียนปกติ วันนี้เป็นการแข่งขันของห้องอื่น แล้วไฟก็มักจะมาหาบูและทั้งห้องก็รู้ว่าคบกันแล้วแน่เลย ถึงไฟจะไม่ใช่สาวสวยระดับห้อง วันนี้ผ่านไปด้วยดี แล้ววันพรุ่งนี้เป็นวันหยุด บูก็คิดว่าจะได้พักแต่ไฟได้มาชวนไปเที่ยว วันหยุดบูก็ไม่กล้าปฏิเสธจึงตกลงไปด้วย แล้วก็กลับบ้านตอนแรกก็เกือบเหมือนทุกวัน แต่แม่ของบูเหมือนจะอ่านใจได้ วันหยุดที่จะถึงลูกจะออกไปข้างนอกใช่ไหม ถ้าไปฝากลูกไปซื้อของให้ด้วย พ่อก็เช่นกัน ถ้าลูกไปพ่อก็ฝากด้วยนะ ของที่พ่อแม่ให้บูไปซื้อคือ ยาหมักสีปลากัด และอาหารปลากัด ขออธิบายหน่อย ในโลกที่เรื่องของปลากัดเป็นเหมือนเรื่องส่วนหนึ่งของมนุษย์ การที่สถานที่ท่องเที่ยวส่วนมากก็จะมีขายของที่เกี่ยวกับปลากัดเป็นส่วนมาก เพราะอย่างนั้นในวันพรุ่งนี้ ก็จะเจอกับปลากัด วันนี้ก็ผ่านไป เช้ามาได้นัดกับไฟไว้ ตอนแรกบูจะไม่นำปลากัดไปด้วย แต่พ่อแม่บอกต้องเอาไป บูคิดมันต้องถือเดินไปเดินมาทำให้ลำบาก แต่ความจริงคือมันมีอุปกรณ์ที่ทำให้ความลำบากที่บูคิดต้องหมดไป เดินทางพร้อมถือโหล เมื่อเดินมาไฟได้แต่งตัวในชุดที่บูเห็นก็บอกได้ว่าสวย ไฟมองบูแล้วก็ถามทำไมนายถึงถือโหลมาล่ะ บูงง แล้วไฟก็โชว์กระเป๋าแบบพิเศษ ไม่หนักจากน้ำและสามารถพาปลากัดของคุณไปได้ด้วยดี แล้วบูก็คิด แล้วทำไมที่โรงเรียนนักเรียนทุกคนถึงถือโหลไปวะ เหตุที่ต้องถือโหลมาโรงเรียนเป็นการฝึกที่ทางโรงเรียนเห็นชอบ การเริ่มเที่ยวของบูและไฟได้เริ่มขึ้น